สวัสดีค่ะ พบกับฝนจากร้าน เก้าสิบเก้า เจริญทรัพย์เกษตร สินค้าอัปเดตใหม่สำหรับปั๊มดูดโคลนKOSHIN made in Japan ทั้ง สอง รุ่น รุ่น แปดสิบ เอ็กซ์ และ ห้าสิบ เอ็กซ์ นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ pre-order หรือสั่งจองสินค้าไว้ ทางร้านจะรีบจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจปั๊มดูดโคลนทั้ง สอง รุ่นสำหรับตัวปั๊มดูดโคลนรุ่น แปดสิบ เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นขนาด สาม นิ้วสำหรับรุ่น ห้าสิบ เอ็กซ์ จะเป็นตัวขนาด สอง นิ้วสำหรับตัวปั๊มดูดโคลนKOSHIN made in Japan ทั้ง สอง รุ่นเขาอัปเดตใหม่นะเขามีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะสำหรับในกรณีที่ลูกค้าใช้งานแล้วลูกค้าเติมน้ำมันไม่ถึงวันนี้นะคะเขาจะตัดการทำงาน จะช่วยลดการเสียหายของเครื่องยนต์ตัวอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าจะได้ไปตัวกรองเศษขยะข้อต่อทางออกน้ำแล้วก็ทางเข้าคู่มือการใช้งานและชุดบล็อกค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการดูรีวิวแบบเต็มๆสามารถดูได้ที่หน้าช่องร้าน เก้าสิบเก้า เจริญทรัพย์เกษตรได้เลยค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับตัวปั๊มดูดโคลนKOSHIN made in Japan ทั้งสองรุ่นนี้ สามารถสอบถามเข้ามากับทางร้านก่อนได้เลยฝนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ